คป็น่าพูดถึงงานวันนี้หน่อยค่ะค่ะตอนนี้ก็อยู่ที่ปอมอัพโซของลองจินนะคะอดนอะไร v e ค่ะก็เป็นคอนเซ็ปที่แตกต่างจากปกติมากๆค่ะเพราะว่าลองจินคราวนี้เนี่ยเขามาในความแบบสีสันสดใสมีความแบบพาสเทลมีรูปเล่นดูเข้าถึงคนยุคใหม่ได้มากขึ้นนะคะพร้อมกับหน้าปัดที่มีความแบบสีพาสเทลต่างๆแล้วก็ราคาจับต้องได้แน่นอน,นะคะ่ะ จ,จริงอะไรจังมันผู้หญิงเลยนักพัฒนเลเนี่ยใช่จริงๆสีน่ารักมากๆแล้วรู้สึกว่ามันเข้ากับประเทศไทยเพราะว่าเราซัมเมอร์ตลอดอย<ช>ู่แล้วมันใส่ได้ตลอดใช่ใช่เป็นงานคู่งานแล้ว็ตื่นเ,<อ>เป็นมากฝากน้องด้วยนะคะเพราะว่าน้องไม่เคยแบบสัมรวมอ,อันนี้คืออันนี้คือครั้งแรกเลยค่ะแบบสัมกับสื่อเดี๋ยวฉันจะปล่อยเธออยู่คนเดียว างานเป็นยังไงบ้างจ้าค่ะดีค่ะน่ารักค่ะแล้วก็จริงๆตื่นเต้นแล้วก็แอบ,บดีใจด้วยค่ะเพราะว่ามาร่วมง,งานครั้งแรกกับน้องเจนแล้วก็ถือว่าแบบเป็นโฮสที่แบบต้อนรับน้องนะคะมาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างงี้แล้วก็แบบดีค่ะเพราะว่าเหมือนเราเรียกว่ามีเพื่อนอ,อยู่ในงานอีเวนต์ด้วยแล้วก็ได้พูดคุยก็คือเราไม่ต้องมาแบบสับพลาเดียวอยู่คนเดียวแต่หนูไม่น่าช่วยอะไรได้เยอะนะช่วยช่วยช่วยเป็นเพื่อนยืนเป็นเพื่อนจแบบลองจิ้นยังไงบ้างสำหรับก้า ก็จริงๆเป็นนาฬิกาที่ราคาจับต้องง่ายนะคะเพราะว่าลองจีนเนี่ยถือว่าเป็นนาฬิกาเรือนแรกในชีวิตของหนูเลยที่แบบถือว่าเป็นแบรนด์จริงๆค่ะเป็นเป็นแบรนด์ที่หนูเก็บตังค์ซื้อเองเพราะว่าเนื่องจากราคาก็ไม่ได้ค่อนข้างสูงมากจนเกินไปโดยที่แบบว่ามันมีเลนจ์ราคาหลายเลนจ์มากๆเลยค่ะแล้วก็เออถือว่าเป็นแบรนด์ไฮเอ็นลักซูรี่นะคะที่ก้ารู้สึกว่าแบบเออเก้าสามารถเก็บตังค์แบบด้วยด้วยน้ำพันน้ำแรงตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ตกใจเหมือนกันที่แบบอยู่ๆเราก็ได้มาเป็น friends of Longjin นวันนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นโชคชะตาโชคชะตาโชคชะตาแล้งเกลือค่ะหนูก็ดีใจที่ได้มาออกงานกับพี่เกาคือเพราะว่าได้กาเป็นเพืนด์ไงแล้วก็แบบดีใจที่เราแบบได้มาร่วมมาอยู่ <arina S 2> ในกานแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆค่ะใช่ เป็นพักเปลี่ยนปากเอย้วกัรงาสำหรับปองอัพโซโลค่ะก็ปอมอัพโซนะคะของลองจินนะคะที่เซ็นทรัลชิดลมนะคะก็ฝากละกันถ้าถ้าใครเดินผ่านมาทางนี้นะคะก็มีหลากหลายสีนะคะหน้าปัดแล้วก็มีหลายขนาดหน้าปัดมากๆเลยนะคะก็อยากให้ทุกคนมาชมได้นะคะผู้ชายก็เข้ามาได้นะอยากคิดว่าแบบสีหวานแหววแบบนี้พาสเทลแบบนี้ไม่ใช่ของผู้ชายนะคะมีของส่วนของผู้ชายด้วยนะคะเข้ามาดูกันได้ค่ะ เป็นไงคะการอีเวนต้นได้กับน้องเจนสำหรับเราอืมก็แบบดีใจอ่ะเพราะว่าเราก็เป็นงานครั้งแรกที่เราจะแบบได้ออกสื่อที่แบบเป็นสื่อจริงๆร่วมกันนะคะเพราะว่าเราเจอก็เจอในกองตลอดเลยอ่ะก็ไม่รู้ว่าแบบจะมีใครมาหาเราไหมเราพี่ด้วยก็เลยแบบดีใจมากๆแฟนคลับมากใช่ค่ะยังคิดว่าแบบจะมีแฟนคลับเราไหมอะไรเงี้ยแต่ก็มีมีค่ะน่ารักมากเยอะมากทั้งแบบคนจีนคนไทยเนาะใช่ยังไปหมดเลย เป็นไงคะซีดีเรื่องในโอกัสเลิฟดีซาาจริงเราถ่ายไป2คิวแล้วก็แล้วอาทิเนาเราไปญี่ปุ่นกันใช่ค่ะเดี๋ยวไปวันที่8นี้แล้วไปประมาณ2อาทิตย์เกือบสออาทิตย์ใช่ไปถ่ายทําที่ญี่ปุ่นซะส่วนใหญ่ที่นั่นใช่คือยกกองไปที่โน่นเลยใช่ค่ะก็ถือว่ารวดเร็วค่ะเพราะว่าถ่ายที่กรุงเทพแค่2คิวแล้วเราก็ไปญี่ปุ่นเลยจุดหนึ่งจบ ก้องเลยปะหรือว่ากลับมาปิดที่กรุงเทพอีกมาปีนี้พี่กรุงเทพวิธีดูค่ะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อเรื่องที่แบบที่ญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะต้องแบบโชคดีที่แบบเราก็ได้ทํางานร่วมกัน2คิวแล้วและได้ไปญี่ปุ่นก็เข้าเนื้อเลยเหมือนได้วอร์มก่อนเหได้วอร์มแล้วแต่เหมือนเรื่องเนี้ยเราต้องเล่นเป็นสหการนิก็เราก็ไปเวิร์คช็อปกันหลายรอบใา้เยอะมากๆค่ะจริงได้ไปดูงานแล้วก็ไปอยู่กับพี่ๆสหการนิกคือพี่ๆเตะอย่างเงี้ยทั้งวันเลยซึ่งแบบสรุ่ามกคะ การ s w i โนจากปกติมาเป็น B L เป็นไงบ้างกับจิงก็เป็นถือว่าเป็นช่องใหม่ที่เราอยากจะเล่นอยู่แล้วคือจริงๆอ่ะก็เป็นคนที่ชอบผู้หญิงแบบหมายถึงว่าเราชื่นชอบผู้หญิงมองผู้หญิงชอบมองผู้หญิงสวยตั้งแต่เด็กตั้งแต่สมัยแบบโหถ้าพูดไปก็คือรู้วอายุเลยสมัยเด็กดีอย่างเงี้ยเวทีเราก็จะเข้าไปเซฟรูปพี่ๆรุ่นพี่แบบเด็ดไอดอลเขาอะไรอย่างเงี้ยขึ้นหนูมีความแบบ ชื่นชมผู้หญิงมากๆอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นศิลปินผู้หญิงสแสดงผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยทางไทยแล้วก็ต่างประเทศคือหนูจะไม่ค่อยไม่ค่อยแบบเท่าไหร่อะเ,ออเป็นแฟนคลับของฝั่งผู้ชายจะเท่าไหร่เราก็รู้สึกว่าอยากอยากลองมาเล่นช่องนี้มากๆค่ะเพราะว่าเป็นช่องที่เรารู้สึกว่าได้ทาอะไรใหม่ๆแล้วก็ได้เป็น สิ่งที่แบบเรารู้สึกว่าเราอยากทามานานแล้วแล้วก็เราอยู่กับเราก็เหมือนอยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนเป็นน้องเป็นพี่อะไรอย่างเงี้ยกันไปแล้วเรารู้สึกว่าเราอบอุ่นเราแบบเราคุยกันได้ทุกเรื่องเราหนูก็รู้สึกว่าเวลาเล่นกับผู้หญิงเราสบายใจกว่า เขาบอกให้เจนกันอย่าขึ้นมาข้างหน้าที่หนึ่งอ๋อนี่ตกไฟตกไฟเหรอคะนะก็หนูหนูรู้สึกว่าเล่นกับผู้หญิงะสบายใจแบบเวลาเราคือหนูไม่เคยเล่นเล็บซีมาก่อนพี่นแรกเขาหนูเลยนะเพราะในเรื่องค่อนข้างก็จะมีเล็บซีแบบตอนถ่ายไพร์ลอดไปก็จะมีนิดนึงอะไรอย่างงเี้ยก็เขินเขินแล้วเป็นคนแรกเลยใช่เที่ยงที่มากับพี่ก้าเป็นไงบ้างเขาเป็นซุปตาร์เรื่องการแสดงนะใช่คือคือตอนแรกอ่ะหนูไม่เคยเจอพี่ก้ามาก่อนเลยทั้งทั้งแบบเหมือนอีเวนต์เนี้ยก็ไม่เคย แล้วก็เราเจอครั้งแรกในตอนเราถ่ายเอ็มดีด้วยกันเลยเนี่ยเพื่อพี่เขาแบบสวยจนแบบต้องมองอย่างเงี้ยคนอะไรจะสวยได้ขนาดนี้ก็ชอบมองพี่เขาคือเวลาเราอยู่กองเนี้ยเก็มีความสุขเพราะเราได้เห็นอะไรสวยๆงามๆตลอดเวลาเลยดีเรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงเวอบมองเรามองกันไปมองกันมาแล้วเราสึกว่าเออแบบมันชุ่มชื้นหัวใจไปอาหารตาดีๆอยู่ข้างหลัง เพราะเราก็แอบมองเขาเหมือนกันเพราะเรารู okay. ้ส mm ึก hmm. ว่าแบบน้องแบบหน้าเนียนหน้าใสผิวดีเราอยากผิวดีแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยขาวผิวดีเนียนแบบอยากจะแบบอย่างเงี้ยตลอดเวลาแบบผิวอะชอบชอบไปอยู่กับแบบอาจะแบบอาจะแบบเพราะว่าผิวเขานุ่มมากชอบแบบยุ้ยยุหนูยุ้ยยุสแกนกูตสแกนสกูเราแบบยิ่งแบบเราเล่นเอวีแล้วแบบได้อยู่ใกล้ๆเขาอย่างเงี้ยเขาจะแบบ ได้เห็นแบบโอ๊ยเขาไม่มีดูผงฝนเลยอ่ะเจนมีความเกรงบ้างไหมกับการทำงานกากเเก่งมากเลยการแสดงใช่ใชหนูหนูก็เป็นเอฟซพี่ก้าวมาตั้งแต่จริงนนจริงตั้งแต่ฮอร์โมนคือตอนนั้นดูอ่ะเป็นเรื่องแรกที่อยูดูซีรีส์ไทยเลยค่ะแล้วก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้มาเล่นคู่กับพี่ก้าวก็รู้สึกว่าแบบดีใจแล้วก็น่าจะเป็นพรหมลิขิต<อ>ละพี่บ <c oughs> <c oughs> คืออะไรคะขายแต่ขายถ้วยการกระเด้งอ๋อก็คือเวลาเวลาเล่นด้วยกันแบบเขาส่งมาดีอะค่ะเราก็เหมือนได้คู่เล่นที่ดีแล้วมันก็จะส่งเสริมทุกอย่างไปด้วยอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ดีใจที่ได้ระดับนี้มาเป็นคู่ของเราแล้วขอที่ชู้น้องแบบกระดึ๊งหลีบติดหรอขอที่ชู้นนั้นได้ไหมคะอย่าไปใช่ใช่ใช่อะไร โอเคหายแล้วหายแล้ว,ลวค่ะกินเข้าไปแล้วค่ะที่กินในบทมันมีความยากมาก้อยขนาดแบบหรับก้าเพราะมันเป็นช่องใหม่มกับจ้าต้องเริ่มเล่นเนอะมันจริงจริงมันมันเป็นความแบบว่าเราต้องเหมือนทุกๆเรื่องอะค่ะเราจะต้องจูนกับพาร์ทเนอร์เราด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็เป็นความแบบเป็นอะไรใหม่ๆห่เพราะว่าเขาก็เรียกว่ามันไม่ ก็ไม่ได้ใหม่ขนาดั้นเขาก็เหมือนคนหนึ่งที่เรารู้สึกเอนดู do, แล้วก็แล้วก็รักอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันมีเรื่องของความใหม่ของเรื่องเพศเพราะตอนแรกคือก็ว่าคิดว่าแบบเอมมันจะยามไหมมันจะมีความรู้สึกยังไงแต่ไม่เลยอ่ะคือความรักก็คือความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบเออมันโอเคแล้วยิ่งแบบเรื่องเนี้ยก็จะเป็นโรแมนติกคอมเมดี้ด้วยะคะ่ะมันก็เลยแบบมีความแบบ สนุกอะค่ะเวลาเล่นแล้วว่าแค่อัดบุ๋แล้วก็อมยิ้มแล้วอะไรเงี้ยพอเล่นจริงๆแล้วก็เข้ากับเจนแล้วก็แบบเจนก็ชอบทําอะไรเซอร์ไพรส์เราโดยที่แบบเราก็ไม่รู้ว่าเจนจะเล่นเวนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ไม่เหมือนกันสักเทกเลยมันก็เลยรู้สึกว่าเออมันตลกแล้วก็เอ็นดูเขาดีว่าเขาคิดได้ยังไงอะไร่างเงี้ยแต่มาเป็นเรื่องแรกของเราเราไม่มีความเกรงกังวลเลยเลยหรอเปล่กันก็อยากทําให้เต็มที่แหละแล้วก็จริงๆเออเกรงไหมหรอคะก็ แอบเร่งใจน้องมากกว่าเพราะว่าน้องก็ไม่เคยเข้าเลิฟซีนอะไออย่างเงี้ยอย่างของเราเราก็เข้าเลิฟซีนค่อนข้างบ่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าน้องเขาต้องมาเข้ากับเราเราก็กลัวแบบเราจะไปทําอะไรแล้วน้องเขาจะแบบเขินหรือว่าแบบทาตัวไม่ถูกหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็ต้องอยู่ด้วยความแบบจังหวะพอดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะม่เกความรู้เป็นตัวตนของเราด้านนี้นด้วยก็เลยถึง่ายด้วยเลย คววแล้ก็อาจจะใช่ค่ะเพราะว่าตอนเวิร์กช็อปกันอย่างเงี้ยก็คือครูก็บอกว่าหนูแบบมีความลุกมากลุกแบบแมนมากอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงเราก็มีเอ NERGY คล้ายๆกันเพราะว่าเราก็ดูแบบเป็นคนที่มีความมิสไซดนแมนๆห่าๆนินดี้ดูแลตัวเองกันอยู่แล้วแล้วก็มายเซ็ตเราคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยค่อนข้างที่แบบก็จะผัดกันบ้างอะไรเปลี่ยนกันแล้วแต่วันใช่ใช่ผัดกันแบบจีบกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย ยังไงใครก่อนบอกไปได้แต่จริแรกของเจนเคไงมโห้เอใช่ไหมคะเออที่ถ่ายกับพี่ก้าเนี่ยจริงคือจริงๆหนูว่าไม่ค่อยถนัดเลิฟซีนอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าก็พอเป็นผู้หญิงก็รู้สึกว่าสบายใจมากกว่าอยู่ ก็เลยแบบโชคดีมว่าแต่ว่าไม่รู้ออกมาจะเป็นไงแต่หนูก็เต็มพี่พี่ก้าก็ช่วยช่วยด้วยช่วยหนูด้วยตาเราไม่เห็นคตรน่ารักอะคือแบบเอ็นดูเวลาเขาเต้นเวลาเขาทำอะไรอยู่ในกองอย่างเงี้ยเวลาเขาแบบเขาตื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาจะงงวงใช่ปกติเขาจะแบบตอนเช้าถ้าเป็นแบบคิวเช้าหน่อยเขาจะง่วงแต่พอเขามีเอ็นดี้เขาก็จะน่ารักมาก มากนาเอ็นดูมากๆเลยอ่ะแบบรู้สึกว่าอยากอยู่กับคนนี้ตลอดเวลาแก้งเขาบ้างนะไหมคะม่กล้าแกล้งเขาเขาดูแบบหน้าทะนุถนอมต้องแกล้งตอนที่แบบชีกําลังแบบตื่นอยู่อะไรเงี้ยก็อาจจะแกล้งแต่ว่าตอนกําลังง่วงก็เกรงใจรู้สึกว่าแบบโอ๊ยนอนเถอะลูกแกจกับตัวยังไงที่ยครูแบบว่ารักแล้วในขนาดนี้แั่น,น่ะสิฉันไม่ทำเลยให้เนี่ยเขาหน้า มีความแบบยิ่งเราทํางานกับเขาอ่ะฟีดติ๊กต็อกอะติ๊กตอกตบมันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็จะเห็นความน่ารักสดใสเขาแล้วก็แบบชอบส่งไปเขาว่าเจนน่ารักอันนี้น่ารักจริงๆคือแบบไม่ได้แกล้งชมอ่ะเออคือน่ารักจริงๆให้พี่พี่ก้าวส่งคลิปหนูคลิปหนูเองมาส่งมาให้หนูว่าแบบเธอน่ารักมากเลยก็แบบเห็นได้ไงเหมือนติงอ่ะเหมือนติงแบบเฮ้ยน่ารักค่ะพี่น่ารักอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วามหมายว่าเราเนี่ยเป็ติงน้องรำอะไรอย่างเงี้ยคุย ก็พูดอย่างนั้นเดี๋ยวเขาเกงไงเราก็ต้องพูดว่าเอ้นน่ารักจาคืองเงยแต่สมัย,มยจร็งเขาจะเขาจะเ,เ,เกรงหนูแล้วเออแล้วแอนพินกระแสไหมฮะแค่แบบนีบข่าวกระแสแค่ถอด่อนกระแส,แน,น,ะแสนี่เป็นข่ามาแรงมาก <c oughs> ตก,ตกใจใจค่ะเกินคาดไปเยอะเลยค่ะเพราะตอนแรกเราเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าแบบจะมีคนแบบให้การตอบรับได้ดีขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบพอกระจายข่าวไปหรือว่าตั้งแต่ก่อนตอนแรกยังไม่ได้มีข่าวหลุดอะไรเลยอะ่ะก็คือเราถ่ายรูปเล่นด้วยการเฉยๆไปคาเฟ่ไปทํากิจกรรมอะไรเงี้ยทุกคนก็เริ่มจีนแล้วเลยเงี้ยล้วก็รู้ใจชื้นขึ้นมาว่าแบบอุ้ยแบบมีคนมีคนเห็นพลังงานของเราใช่ <laughs> มีคนแบบมีคนชอบก็ดีใจค่ะ เคมีความน่ารึมดูดใหญ่ทั้งคู่แต่ทำไมพุกคุณโดนตบโดนตอบไม่ง่ายเลยอะไรอย่างเงี้ยท่านสิอันนี้ไม่รู้อันนี้ต้องถามแบบคนคนนอกที่มองเข้ามาว่าเก้าเก้าเจนว่าเขาเอ็นดูอะไรเรา แต่เราไลาวนี่ยัาภาพพี่ก้าวพี่ก้าบอกเราหน้ารักมากในมุมของเราพี่ก้าก็น่ารักขนาดโหอาจริงหนูว่าทุกคนอะเห็นไอจีก็จะก็จะเห็นว่าแบบเขาสวยเขาอะไรเงี้ยเดี๋ยวจริงเขาเป็นคนที่น่ารักมากมากเขาเทคแคร์แบบอยู่กองเงี้ยน,น้องกินอะไรยังน้องแบบดูแลดีมากๆากกับหนูก็แบบเขินแอบเขินนิดนึงอะไรอยย่างงเี้ แต่พี่ก้าเขามีผู้หญิงที่มีความแมนอยู่หลายคนอยู่ด้วยนะใช่หนูรู้สึกว่าเหมือนพี่ก้าอาจจะด้วยแบบโตโตโตแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบดูแลคนอื่นชอบเทคแคร์คนอื่นอะไรเงี้ยค่ะก็เลยจะมีความแบบแมนชอบแบบดูแลน้องแบบน้องแบบเป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะถามตลอดเลยค่ะจะแบบเป็นห่วงตลอดเวลาการสามภาษณต่อผมต้องการตัอะไรกันบ้างไหมคะเรื่องนี้ของการทำงาน ไม่มีเลยนะคะตอนนี้รู้สึกว่าทุกอย่างแบบราบรื่นมากๆพอเปิดกล้องไปสองสองคิวก็ไม่มีปัญหาเลยเลยแล้วก็รู้สึกว่าสนุกมากทุกอย่างรวดเร็วแล้วก็แล้วก็สมูทไปหมดเลย<ช>ค่ะที่แบบรับส่งแบบโบ๊บาเร็วมากสนุกมาก<ช>ที่เินมนได้ไปทุกอย่างก็เลยแบบเร็วสชาติทุกอย่างเร็ว ซึ่งดีมากๆค่ะดีใจแบบที่แบบเออเราได้มาร่วมงานการจนถึงจุดนี้แบบต้องขอบคุณค่ะแบบเวลเคิร์มแล้วก็พี่ๆทุกคนที่เลือกเรามาแบบได้ได้เจอกันแล้วก็ได้ทํางานด้วยกันนะะให้ฝากหน่อยค่ะขอบคุณงานฝากเลยัเลยอันนัฝากนี้เนึงง่ะพี่พูดต่อได้ๆอ่ะก็ฝากเรื่องเออเรปปีไซน์นะคะชื่อไทยชั่วรับรักออกแบบค่ะก็น่าจะได้ดูประมาณปลายปีนี้ค่ะก็ฝากด้วยนะคะ ่ไงก็ฝากน้องสาวด้วยฝากพวกเราสองคนด้วยว่าจะเป็นยังไงกันต่อนะคะก็ก็ถ้าใครเป็นแฟนของพวกเราก็มาหาพวกเราได้เยอะๆนะคะ